สวัสดีครับผมเรือโทกิตนัยสารพีครับวันนี้ก็พามาชม กล้วยไม้ที่ชื่อว่าแคทลียาไมไกมายูมิอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้อีกกอรู้สึกว่าจะบาน ดอกพลูมากครับสวยจริงๆ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงใน ธรรมชาติบ้านเรา ผูกเกาะต้นไม้ให้อยู่ในธรรมชาติไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะไม่ต้องไปเสียเวลาก็ให้เทวดาช่วยรดน้ำให้ ดูสิครับความดกของเธอ ดอกสี ม่วงอ่อนๆ ใครที่เลี้ยงไว้ในกระถางลองลองเปลี่ยนดูครับเปลี่ยน วิธีการมาเลี้ยงบนต้นไม้ ให้เขาหาอาหารกินเอง ครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับปลูกไว้อันนี้ โดนแดดเต็มๆนะครับในทางทิศตะวันออก จะโดนแสง เต็มที่เลยฮะ อันนี้ก็ออกดก ดอกดกเช่นกัน ส่วนตัวนี้ อยู่ในทางทิศตะวันตก โดน แต่จะโดนแสงยามเช้าบ้างไม่ไม่เยอะ ดูดอกจะไม่ไม่ค่อยดกเท่าดอกที่อยู่ ทางทิศตะวันออก ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามผลงานครับสวัสดีครับ